มาลี่กินอยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวลูกค้าเขาสิบ่ได้กินข้าวตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว กินหยังก็บ่ส่วง บ่คือกินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว กินหยังก็บ่ส่วง บ่คือกินตำบักหุ่ง บ่คิดยากแนวให้กินเลย พักเบรกจักสิบนาที ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว กินหยังก็บ่ส่วง บ่คือกินตำบักหุ่ง เข้าบ้านบ่มีหม้องนั่ง อืมตำบักหุ่งจ้ะ แซ่บอร่อย กินบ่ห่วงสวยเลยจ้า ขอบคุณนะคะ เข้าบ้านบ่มีหม้องนั่ง อืมตำบักหุ่งจ้ะ มาเด้ กับข้าวบ่ต้องเลิศดอกจ้ะ แค่นี้ก็อยู่ท้องแล้ว พอกินให้แล้ว ได้ไปเฮ็ดงานต่อ แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวก็แซ่บแซ่บ แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวก็แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บกันเข้าบ้านบ่มีหม้องนั่ง อืมตำบักหุ่งจ้ะ แซ่บเลยจ้า มากินอ่างพี่น้อง แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวก็แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งกับน้ำเป๊ปซี่ แซ่บเลยจ้า มากินอ่างพี่น้อง มาค่ะพี่น้องกินส้มตำจ้ะ มาลี่กินตำมะฮุ่งมื้อนี้ แดดแดดมันส่อง ตำมะฮุ่งก็ข้าวเหนียว กินหยังกับบ่ส่วง บ่คือกินตำมะฮุ่ง กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินหยังก็แซ่บเหมือนละค่ะ มาแต่หิว มาลี่กินอยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวลูกค้าเขา สิบ่ได้กินข้าวตำบักหุ่งก็ข้าวเหนียว กินหยังกับบ่ส่วง บ่คือกินตำบักหุ่ง อ่าเด้ กับข้าวบ่ต้องเลิศดอกจ้ะ แค่นี้ก็อยู่ท้องแล้ว กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินหยังก็แซ่บเหมือนละค่ะ มาแต่หิว อ่าเด้ กับข้าวบ่ต้องเลิศดอกจ้ะ แค่นี้ก็อยู่ท้องแล้ว บ่คิดยากแนวให้กินเลย กินตำบักหุ่งมื้อ ตำบักหุ่ง พริกสามเม็ดพอเด้อค่ะแม่แดงกินเผ็ดบ่ได้ มันเผ็ดแรง เผ็ดกินเผ็ดหลาย ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บขนาด พักเบรกจัก สิบนาที พอกินให้แล้ว ได้ไปเฮ็ดงานต่อ <laughs> เข้าบ้านบ่มีหม้องนั่ง ตำบักหุ่งจ้ะ อ่าเด้ กับข้าวบ่ต้องเลิศดอกจ้ะ แค่นี้ก็อยู่ท้องแล้ว มาค่ะพี่น้องกินส้มตำจ้ะ มารีกินตำมะฮุ่งมื้อนี้ แดดแดดมันส่องกินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินหยังก็แซ่บเหมือนละค่ะ มาแต่หิว ตำมะฮุ่งก็ข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บขนาดตำมะฮุ่งก็ข้าวเหนียว กินหยังก็บ่ส่วง บ่คือกินตำมะฮุ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำเองกินเอง ย่องเจ้าของพร้อม พักเบรกจัก สิบนาที ตำมะฮุ่งก็ข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บขนาด แซ่บอร่อย กินบ่ห่วงสวยเลยจ้า ขอบคุณนะคะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำเองกินเอง ย่องเจ้าของพร้อม กินตำมะฮุ่งมือ ตำมะฮุ่ง พริกสามเม็ดพอเด้อค่ะแม่แดงกินเผ็ดบ่ได้ มันเผ็ดแฮง เผ็ดกินเผ็ดหลาย แซ่บเลยจ้ะพี่น้องกินผู้เดียวก็แซ่บแซ่บ ฮ้อน พอกินให้แล้ว มันได้ไปเฮ็ดงานต่อ บ่คิดยากแนวให้กินเลย กินตำมะฮุ่งมือ ตำมะฮุ่ง พริกสามเม็ดพอเด้อค่ะแม่แดงกินเผ็ดบ่ได้ มันเผ็ดแฮง เผ็ดกินเผ็ดหลายก็ ฮ้อน มารีกิน เดี๋ยวลูกค้าเข้า แบบ ตำบักหุ่งกับน้ำเป๊ปซี่ อ่านเด้ กับข้าวบ่ต้องเลิศดอกจ้ะ แค่นี้ก็อยู่ท้องแล้ว แซ่บๆพี่น้อง ตำเองกินเอง ย่องเจ้าของพร้อม ตำบักหุ่งกับน้ำเป๊ปซี่ ตำบักหุ่งกับข้าวเหนียวพี่น้องแซ่บขนาด กินตำบักหุ่งมือ ตำบักหุ่ง พริกสามเม็ดพอเด้อ